เป็นหวัดห้ามกินอาหารเหล่านี้และเครื่องดื่มเหล่านี้คนที่กำลังเป็นหวัดอยู่ครับไม่ควรแนะนำครับทานอาหารเหล่านี้แล้วก็เครื่องดื่มเหล่านี้ครับเพราะว่าจะทำให้นะครับเราหายจากการเป็นหวัดได้ช้าครับถ้าเกิดเรากินอาจจะทำให้เราเป็นหวัดนานกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าทุกๆคนครับหรือว่ารวมทั้งตัวผมก็ไม่อยากที่จะเป็นหวัดกันนะครับ1ครับแอลกอฮอล์ครับ คนที่ชอบทานแอลกอฮอล์นี่จะต้องตกใจครับ แอลกอฮอล์ครับมีส่วนทำให้ภูมิคุ้มกันของเราต่ำลงครับรวมถึงยังทำให้ร่างกายนะครับขาดน้ำซึ่งในช่วงที่เราเป็นหวัดครับร่างกายต้องการน้ำอย่างมากเพื่อช่วยให้ไตนะครับทำหน้าที่กรองของเสียออกจากร่างกายและทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแต่แอลกอฮอล์ครับกลับยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำทำให้อาการแย่ลงไปรวมถึงยังทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวอ่อนแออีกด้วยครับเพื่อนๆก็ควรนะครับไม่แนะนำครับเมื่อตอนที่เราเป็นหวัดไม่ควรทานแอลกอฮอล์นะครับเพื่อนๆ2ครับอาหารมันครับเราต้องตัดเลยครับช่วงนี้ครับเพื่อนๆอาหารทอดอาหารมันอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงครับเป็นอาหารที่ย่อยยากในช่วงที่เรากำลังป่วยเป็นหวัดครับอาหารมันเหล่านี้ครับจะยิ่งเพิ่มอาการอักเสบของร่างกายทำให้อาการแย่ลงครับดังนั้นครับจึงควรหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้จะดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าพวกอาหารทอดเนี่ยก็จะส่งผลให้คนที่มีการเป็นหวัดแล้วก็ยิ่งไอด้วยครับเพื่อนๆ3ครับเครื่องดื่มคาเฟอีนครับที่ ไม่ควรทานตอนช่วงที่เป็นหวัดนะครับ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือชาครับก็มีส่วนทำให้ร่างกายขาดน้ำเหมือนกันนะครับผม อย่างที่ทราบกันว่า ในช่วงที่เป็นหวัดร่างกายต้องการน้ำมากๆแต่การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนกลับยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำครับเพราะว่าการดื่มจะยิ่งขับ น้ำออกมาครับทำให้เราหายจากการเป็นหวัดได้ช้าอีกนะครับเพื่อนๆ ทานน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอุ่นดีที่สุดครับ 4 อาหารกรอบหรือว่าอาหารที่เป็นขบเคี้ยวนะครับผม อาหารกรอบขนมขบเคี้ยวต่างๆครับเช่นแครกเกอร์มันฝรั่งทอด ถั่วต่างๆครับหรือว่าเป็นข้าวโพดคั่วต่างๆอาหารเหล่านี้ครับกินแล้วครับจะยิ่งทำให้เกิดการระคาย เคืองคอครับส่งผลให้เกิดการไอและเจ็บคอรุนแรงขึ้นได้ครับในช่วงที่เป็นหวัดใครที่มีการไอและเจ็บคอแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้เลยครับเพื่อนๆ 5 อาหารและเครื่องดื่มรสหวานครับก็ไม่ควรทานนะครับเพื่อนๆ อาหารหวาน รวมถึงเครื่องดื่มรสหวานครับเต็มไปด้วยน้ำตาลที่สูง ซึ่งจะส่งผลให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราลดต่ำลงได้ครับ เพราะว่าระดับน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นครับจะยิ่งไปยับยั้งการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวครับที่มาต่อสู้กับการติดเชื้อนั่นเองครับ ก็ควร เลิกทานในช่วงหรือว่างดนะครับ ทานในช่วงที่เราไม่สบายหรือว่าเป็นหวัดครับทานน้ำเปล่าดีที่สุดครับเพื่อนๆใครนะครับผมที่กำลังเป็นหวัดอยู่ครับให้หลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้ครับก็จะทำให้เราหายจากการเป็นหวัดได้เร็วขึ้นครับเพื่อนๆทุกคนสิ่งสำคัญครับผมเราต้องมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงมันก็จะเป็นภูมิต้านทานครับไม่ ให้เป็นหวัดได้แบบง่ายๆครับเพื่อนๆทานผักผลไม้ทานอาหารที่มีประโยชน์การทานน้ำแล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายครับพักผ่อนให้เพียงพอ จะทำให้เราร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องกลัวเป็นหวัดกันอีกเลยครับเพื่อนๆ
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน
ง